ผมนายธงชัย ขิมมากทอง นายอำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ในสถานการณ์ปัจจุบันปัญหาฝุ่น ควัน และขยะ ถือเป็นปัญหาสำคัญระดับชาติ ทุกภาคส่วนต่างให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นทาง ผมขอนำเสนอตำบลต้นแบบที่มีการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางของท่านนายกมานะ อินทโชติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังสำโรง อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร ซึ่งถือเป็นตัวอย่างตำบลต้นแบบในการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ให้ทุกท่านสามารถนำไปเป็นแนวทางในการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ของตนเองได้เป็นอย่างดี
สวัสดีครับ ผมนายมานะ อินทโชติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังสำโรง อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร หลังจากที่ได้รับนโยบายในเรื่องการจัดตั้งธนาคารขยะ1อท1ธนาคารขยะ ผมก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะจัดตั้งธนาคารขยะให้สำเร็จผล เพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวังสำโรง ก่อนที่จะประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้ ก็พบอุปสรรคมากมายเลยครับ แต่ผมได้รับความร่วมมือร่วมใจของคณะกรรมการธนาคารขยะ และพ่อแม่พี่น้องตำบลวังสำโรงทุกท่าน ที่มุ่งมั่นตั้งใจช่วยกันขับเคลื่อนจนสำเร็จผล และมีความยั่งยืนต่อไป
เริ่มจากในเดือนแรกจัดทีมงานลงพื้นที่ให้ความรู้ความเข้าใจกับชาวบ้านในการคัดแยกขยะแต่ละประเภทให้ถูกต้อง และคัดแยกขยะอย่างไรให้ขายได้ราคาดีกว่า เดือนที่2ทีมงานนำเกมและของรางวัลไปร่วมเล่นสนุกกับชาวบ้าน เพื่อทดสอบความเข้าใจและสร้างแรงจูงใจในการคัดแยกขยะให้ถูกต้อง เมื่อชาวบ้านมีความเข้าใจดีแล้ว ก็เริ่มรับสมัครสมาชิกธนาคารขยะ ในส่วนของผู้ที่จะมารับซื้อขยะ ในตำบลวังสำโรงมีผู้ประกอบอาชีพนี้อยู่ จึงได้เชิญมาพูดคุยหารือตกลงในการรับซื้อขยะ ในแบบที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า และตกลงกันจะอำนวยความสะดวกออกไปรับซื้อขยะให้สมาชิกตามหมู่บ้านในแต่ละหมู่บ้าน เพื่อให้สมาชิกไม่ต้องขนขยะมาขายไกลๆ หลังจากที่มีสมาชิกสำเร็จผลแล้ว ได้มีสมาชิกเสียชีวิตลง ในวันฌาปนกิจศพ ได้มีการมอบเงินสวัสดิการของธนาคารขยะทำให้ประชาชนเห็นประโยชน์จากการคัดแยกขยะมาขายแล้ว ยังได้รับเงินสวัสดิการฌาปนกิจอีกด้วย
การทำธนาคารขยะช่วยแก้ปัญหาขยะที่ต้นทางได้เป็นอย่างดี แต่มีขยะพวกถุงพลาสติกที่ขายได้ราคาถูกซึ่งมีปริมาณมาก สมาชิกไม่มีแรงจูงใจที่จะนำขยะมาขาย จึงนำไปทิ้งข้างทาง และเผาทำลายส่งกลิ่นเหม็นรบกวน นายกมานะ อินทโชติจึงได้จัดทำนวัตกรรมทำลายขยะพลาสติกที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และยังได้ผลพลอยได้เป็นน้ำมันขึ้น โดยประกาศรับซื้อถุงพลาสติกในราคาที่แพงขึ้น เพื่อสร้างแรงจูงใจให้สมาชิกล้างถุงพลาสติกมาขาย และจะได้นำมาเผาอบด้วยนวัตกรรมทำลายขยะพลาสติก เป็นการจัดการขยะที่ดีอีกทางหนึ่งด้วย ทั้งยังได้ผลพลอยได้เป็นน้ำมัน นำไปใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลทางการเกษตรได้จริงช่วยประหยัดต้นทุน และช่วยลดการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้อีกด้วย